สบายดีป้าลุง
มื้อนี้เมนู
อืม เมนูยังนี่ไข่สดไอ้ไข่มดแดง
อาหารชั้นสูง
อาหาร
ยังนี่ลาบนกบ่นี่ มาจักเด้อปี้งปาไหม้
อะไร
กับทอดไข่
ทอดไข่กับทอดไข่มโนรา
มีหยัง
เมนูสัตว์เด็ดนะครับมื้อนี้
ที่เหยื่อหลายแต่ปกติ
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุงข้าวเที่ยง หลังจากที่
มื้อกินข้าวตรงเวลา
ตัดไม้แล้วเนาะหลังจากที่ตัดไม้แล้วขึ้นรถแล้วเรียบร้อยแล้วไว้นะมื้อนี้เนาะใกล้สิได้กลับบ้านไว มากินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเมื่อเนาะ
ไผเป็นคนปีโอ้ยเบิดเท่านั้นปานนั้นอยากได้เมียแล้วหาแล้ว
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า
อ่า
พากัน พากันสิมอิหยังกันเนาะ
นุ่งนี่คือเรื่อง
ยันยันพอเทศ
นุ่งนี่คือเรื่องเกิน
นกเรื่อง เบิดแล้วมันนอกกระทอเกลือ
ตัวไหนเค็ม ตัวไหนเค็ม
ยังมามา
บัดละเตยยังหลายอยู่เลย
ตัวไหนเค็มถามน่ะ
นกละ บ่
เค็มมัน
เราเข้มมัน
เออ พักกระโดดพักกระโดด
เค็มไม่ใช่โอ้ย
เบิดเลยเด้ อยู่อะไร
เด้ง
ว้าว แล้วเหลือกลางมั้ย
ยังบ่ได้เค็มก็ยังว่าเค็ม อืมไม่ใช่
บอกว่าให้แม่งไม่กินนะ
อืม จำแจวถาเลย
ในไข่นี่ ว่าจำตั้งแต่ ขึ้นรถมาก
กระโดน คนที่เกี่ยวมัน
ล่างล่างให้เรียบร้อย บอกเทิกด่าตัวนั้นแหลมเลย
เดี๋ยวมาสอบ ปลอดสารพิษ
บ่เห็น
เห็นตอนมันล้างบ่ ปี้งปาไหม้ ข้าแต่ก้อยเจียว ออกมาทางนี้รถไฟลุกวุ่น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 
เดี๋ยวครับคุยโทรศัพท์
ตื่นที่สองว่าที่สองประเด็นนี้มันอะไร
อืม
มันเช้าแล้วก็จะ นอนก็คือจะกล้องให้ฝ่าโทรไปอยู่แล้ว
เสียเสร็จ
บ่โทรก็โทรหาเห็นเนาะ
อือหือเลยครับสิได้โทร
เสียเสร็จ
มันจะเข้าตัวมาบ่ใช่ไหม
อืม
อืม โอ้ยบอก
ตัวก็ได้แนวหนึ่งได้เสียแนวหนึ่งตัว เขาตัวหาเขา
มัน มันได้ยินได้มันสิบ่โทรมามันสิโทรหากู
บ่มักกับคนตาโลกนั่นมักก็ตาติติเลย นั่นเลย
อืม
ได้หลอกหนึ่งเนื้อสุดเนี้ย
ไม่ใช่แล้ว
มาแล้ว
ไม่อยู่นี่ก็สองต้นสามต้น
กกบกได้กกหนึ่งเลย
อืม
ไม่ได้ไปผ่าอยู่บ่ได้อีกเนาะ ตัดถอดยาวๆใส่โล
ยังสองถอนเยอะอยู่หันบริหาร
สาม
ถาม
สามบอก
ได้หลอกพอดี
เยอะถึงเด็ก
ได้หลอกหนึ่งพอดี
หวังบ่พอเลยหาหลอกเก็บเอา
ขอนใหญ่นะ
เอาหันเบิด พังนี่ จึงพังมัดบ่
ยาวอยู่หันเลย
ทั้งนี้เลยค่ะ มาผ่าบ่
ก็ยังว่าเอาหันเบิดพังนี้
แม่ว่าทางนี้เบิดทางนี้
เดี๋ยวแคมน้องนะแม่นไปบ่มาเดี๋ยวไปเห็น
เดี๋ยวจะถือว่าช่วยอยู่จะถือสิ
ตามต้น
ในสวนนี้ เอาไปตัด
ไม่เคี้ยวเลยของเนาะ
ไม่ไม่นี่คือน้ำเลย
เดี๋ยวพัง
ไปเวียดนะขี่ยนต์หรือขี่รถ
ขี่รถนี่แล้ว
แล้วก็ขี่ยนต์
บ่มีเดินลง
นกยัง
มาขันศพมัน
ประเทศ นั่นดู
ถือไปกะ กระทา
สิเอา
อืม
ชาวบ้านเขาเหมือนดับไปแล้วเนาะ
โมมี่เห็นนะ
เงินหอยเคี้ยวคือ อยู่กรุงเทพกับอย่างตัวชาวบาท
เจ้าได้ยินเสียงกันอยู่แล้ว
ถ้ามันห้องอะไร
มันจะได้
ไม่อยู่
ห้อง ไม่ขัน
หลายเลย
สาว แลนรัดไม่ทน
มีแล้วนอกมือน่ะขี่มาแม่นบ่
มึงก่อน
แม่นอะไร
ตามหา
ขี่มาเลยเอ้ยเลยเนาะหล่นเพิ่นจากลงจากห้องกะลิคุม ห้องเอ้ยเลยเว้ยเจอกูแห่งห้องกูหันนี้กู
ห้องแบบนั้น
หืม
อืม
บ่ได้ห้องแบบว่าห้องพบคือห้องแบบอันนั้นแบบใด
แบบแรนได้เลยนะ
อืม
อ่อยอ่อย
ห้องแบบช่วยแล้ว
พักอะไรครับเฮ้ย
เนี่ยส่องมันมาแน่นอนนะ
อืม
สองไปหาไอ้บ้านได้แล้วมั้ง
เลยบ้าน เดี๋ยวได้คาโต้ได้เพิ่นไปเตะมื้อน่ะเออว่ะ เจ้าพ่อเพิ่นจัดการด้วยอากาศงาน เพิ่นได้คาโต้
เนาะธรรมดาและเขาซิ่งเลย ได้ฉันนะ สามแสนนะคุณ
สามสิบพันเลยการมันกูก็บ่ การมันก็ไปเตะสามหมื่นหรือหกสิบเลย
ไป ห้องเสียนะเงินขับแล้วที่ห้องเสีย มีแต่ปลากินไง
จะได้คือลำไม่เอาอีกบอก บ่เอาละหันนั่น
มอบให้โทษคนเดียว เอาหรือพอ
คือเนี้ยในข้างนอก
เอาเนื้อไปใส่มันต่อขึ้นไปอีกวะ
หนักก็ใช่
นั่งไงบังเจ้า
เพียงหัวมัน ทางหลังเนี่ยมันสูงกว่าหัวมัน
เอาเจ้ามันสัมภาษณ์ กั้งเทิงๆผู้เพิ่นน่ะ
ว่า สุดนั่น เอาอยู่นะหันเนาะ ผาคือว่าและเพียงผา
จะได้ต่อแหนบไปนะ
จักเขียนเสนบเดี๋ยวนี้ เสือมีตี้จักสองเสร็จ
เรียนเสีย